วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของ Daron Acemoglu ครับ นักเศรษฐศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบลปีล่าสุด ที่งานของเขานี่แหละครับ อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการเมืองและเศรษฐกิจโลกไปเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางประเทศถึงรวยเอาๆ ในขณะที่บางประเทศก็ยังคงยากจนอยู่ คำถามนี้แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่นักคิดพยายามหาคำตอบกันมานานมาก ว่าอะไรกันแน่ที่ขีดเส้นชะตากรรมของแต่ละชาติ และหนึ่งในคำตอบที่ทรงพลังที่สุด ก็มาจากคนนี้เลยครับ Daron Acemoglu ศาสตราจารย์จาก เอ็ม ไอ ที ที่งานวิจัยของเขาได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ให้กับความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการเมือง กับความมั่งคั่งของประเทศ เอาละครับ หัวใจสำคัญในทฤษฎีของ Acemoglu เนี่ย เขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นเกมการต่อสู้ เป็นการต่อสู้กันระหว่างคนสองกลุ่มครับ นี่เลยครับ ภาพสรุปให้เห็นชัดๆ คู่ขัดแย้งหลักในเกมนี้ก็คือ ฝั่งหนึ่งคือชนชั้นนำที่แน่นอนว่าอยากจะรักษาระบบเผด็จการไว้ เพื่อกุมอำนาจและทัดธัญกรทุกอย่างไว้กับตัว ส่วนอีกฝั่งก็คือประชาชนที่ต้องการระบบประชาธิปไตย เพื่อให้อำนาจตัดสินใจเป็นของคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นในมุมมองแบบนี้คำว่าประชาธิปไตยหรือเผด็จการเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่ว่ามีเลือกตั้งหรือเปล่า แต่มันอยู่ที่คำถามที่ว่าใครกันแน่ที่กุมอำนาจตัวจริง ถ้าอำนาจไปกระจุกอยู่ที่คนกลุ่มเล็กๆ นั่นก็คือเผด็จการ แต่ถ้าอำนาจเป็นของคนส่วนใหญ่ นั่นก็คือประชาธิปไตย มาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยว่า อ้าว ถ้าชนชั้นนำมีอำนาจเต็มมืออยู่แล้ว แล้วทำไมพวกเขาถึงยอมปล่อยอำนาจนั้นไปล่ะ คำถามนี้คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ เป็นปริศนาที่ทฤษฎีของ Acemoglu พยายามจะไขให้กระจ่าง เพราะว่าว่ากันตามตรง ใครล่ะครับจะอยากเสียอำนาจที่ตัวเองมีอยู่ Acemoglu อธิบายเป็น step แบบนี้ครับ หนึ่ง คือมันต้องมีวิกฤตอะไรบางอย่างก่อน ไม่ว่าจะเป็นสงคราม เศรษฐกิจพัง ที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง พอคนออกมาเคลื่อนไหวมากๆเข้า มันก็จะกลายเป็นภัยคุกคามจากการปฏิวัติที่น่ากลัวสำหรับผู้มีอำนาจ ถึงจุดนี้แหละครับ ที่ชนชั้นนำต้องเริ่มคิดแล้วว่าการใช้กำลังปราบปรามเนี่ย ต้นทุนมันสูงเกินไปหรือเปล่า สุดท้ายการยอมประนีประนอมด้วยการให้มีประชาธิปไตย ก็เลยกลายเป็นทางเลือกที่เจ็บตัวน้อยที่สุด เพื่อรักษาเสถียรภาพโดยรวมเอาไว้ แต่เรื่องมันไม่ได้จบสวยงามแค่นั้นเสมอไปนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง ว่าทำไมประชาธิปไตยที่ได้มาแล้วถึงล่มสลายลงได้ มันก็คือตรรกะเดียวกันเลยครับ แต่กลับข้าง คือพอระบบประชาธิปไตยเจอกับวิกฤตแล้ว แก้ปัญหาไม่ได้ ฝั่งชนชั้นนำก็จะเริ่มมองว่า เฮ้ย การปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย ต้นทุนมันอาจจะสูงกว่าการยึดอำนาจคืนมาซะอีก แล้วพวกเขาก็อาจจะไปร่วมมือกับกองทัพ เพื่อล้มกระดานแล้วกลับไปสู่ระบอบเดิม แล้วคำถามคือ อะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าประชาธิปไตยจะไปรอดหรือจะล่ม งานวิจัยของ Acemoglu และโรบินสัน ระบุปัจจัยสำคัญเอาไว้ หก ข้อครับ เหมือนเป็นเกราะป้องกันประชาธิปไตยเลย ปัจจัยทั้ง หก ข้อนี้มีอะไรบ้าง ก็ไล่ไปตั้งแต่ หนึ่ง. ประชาสังคมต้องเข้มแข็ง สอง. สถาบันการเมืองต้องคานอำนาจกันได้ดี สาม. ประเทศต้องรับมือกับวิกฤตได้ สี่. โครงสร้างเศรษฐกิจต้องไม่ได้พึ่งพาแค่ที่ดิน ห้า. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจต้องไม่สูงเกินไป และสุดท้ายคือแรงกดดันจากต่างชาติในยุคโลกาภิวัตน์ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันครับ เอาละครับ พอเห็นภาพรวมของทฤษฎีกันแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันว่า กรอบความคิดแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจโลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนขึ้นได้ยังไง ประเด็นสำคัญก็คือ ไอเดียเรื่องการต่อสู้ระหว่างชนชั้นนำกับประชาชนเนี่ย มันไม่ได้ใช้ได้แค่กับการเมืองแบบดั้งเดิมนะครับ แต่มันยังเอามาใช้อธิบายความขัดแย้งใหม่ๆ ในยุคดิจิตอลได้ด้วย ตัวอย่างชัดๆ เลย Acemoglu ก็ได้นำกรอบความคิดนี้ ไปวิเคราะห์เทคโนโลยีที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันทั่วโลกอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เรื่อง เอ ไอ เนี่ย เราสามารถมองผ่านเลนส์นี้ได้เลยนะครับ คำถามคือ เทคโนโลยีนี้จะถูกพัฒนาไปในทิศทางที่ช่วยให้คนทำงานส่วนใหญ่ เก่งขึ้น มีเครื่องมือดีๆ ใช้มากขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะกลายเป็นแค่เครื่องมือของกลุ่มทุนที่เอาไว้ลดต้นทุน แล้วก็แทนที่แรงงานคน เนี่ยแหละครับ คือภาพสะท้อนของการต่อสู้เชิงอำนาจในยุคใหม่ อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ก็คือบทบาทของโซเชียลมีเดียในการเมืองทุกวันนี้ครับ โซเชียลมีเดียมันก็เหมือนดาบสองคมใช่ไหมครับ ในด้านหนึ่งมันก็เป็นพื้นที่ให้ประชาชนรวมตัวกัน ส่งเสียงของตัวเองได้ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเครื่องมือชั้นดี ที่กลุ่มผู้มีอำนาจจะใช้ปล่อยข่าวปลอม ชี้นำสังคม หรือสร้างความแตกแยก ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือการต่อสู้กันระหว่างผลประโยชน์ของประชาชนกับชนชั้นนำนั่นเองครับ แต่แน่นอนครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมด เราก็ต้องมองไปที่ข้อจำกัด หรือคำวิจารณ์ที่มีต่อแนวคิดนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อวิจารณ์แรกก็คือ การมองว่ามีคนแค่สองกลุ่มคือชนชั้นนำกับประชาชนเนี่ย มันอาจจะง่ายไปหน่อย เพราะในโลกจริง แม้แต่ในกลุ่มชนชั้นนำด้วยกันเองก็ยังขัดแย้งกัน หรือในฝั่งประชาชนก็มีความเห็นที่หลากหลาย ซึ่งความซับซ้อนตรงนี้แหละครับ ที่บางทีก็เป็นตัวตัดสินทิศทางของประเทศได้เหมือนกัน และอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การมีแค่สถาบันประชาธิปไตย เช่นการเลือกตั้ง มันอาจจะยังไม่พอ สิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นคุณภาพของประชาธิปไตยนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักนิติธรรมที่ทุกคนต้องเท่าเทียมกันจริง ๆ หรือการที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ในยุคที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ กำลังสร้างอำนาจและความมั่งคั่งรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา การต่อสู้เพื่อกำหนดทิศทางของสังคม ก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้น คำถามสำหรับอนาคตก็คือ สถาบันทางการเมืองและสังคมของเราจะปรับตัวเพื่อให้แน่ใจได้หรือไม่ ว่าผลประโยชน์จากความก้าวหน้าเหล่านี้จะตกอยู่กับคนส่วนใหญ่ หรือจะถูกผูกขาดไว้โดยคนเพียงไม่กี่กลุ่ม นี่คือคำถามใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบต่อไปครับ